ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งในคูหาเลือกตั้งมีความผิดหรือไม่สถานใด หากผู้มีสิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่มาใช้สิทธิลงคะแนนเลือกตั้งในสถานที่เลือกตั้ง มีความประสงค์ที่จะใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งที่ตนเองได้ทำเครื่องหมายไปแล้ว ระหว่างอยู่ในคูหาเลือกตั้งสามารถทำได้หรือไม่ ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 มาตรา 87 บัญญัติไว้ว่า ในระหว่างการออกเสียงลงคะแนนห้ามมิให้ผู้ใดใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งเพื่อให้เห็นเครื่องหมายลงคะแนนในคูหาเลือกตั้ง ประกอบกับมาตรา 135 บัญญัติไว้ว่าผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 87 หรือมาตรา 89 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้นผู้ใดใช้เครื่องโทรศัพท์ในการถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งในคูหาเลือกตั้งจึงเป็นความผิดตามมาตรา 87 และต้องมีโทษตามมาตรา 135 ซึ่งมีบทกำหนดโทษไว้ว่าต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเอง
สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามรับชมได้จากช่อง YouTube ด้วยการกดติดตาม หรือสามารถเปิดจากคลิปวิดีโอแนะนำที่อยู่ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ